สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ มีคนขอมาเยอะในช่วงก่อนๆนะครับ แต่ผมไม่เคยคิดจะทำเลยครับ ที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าพี่มาอยู่กับโก๋นิวได้ยังไง หรือว่าผมทำ YouTube ได้อย่างไร แต่ผมจะไม่เล่าเยอะนะครับสำหรับว่าผมเนี่ยมาทำงานกับโก๋นิวได้ยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็พูดไปในหลาย ๆ คลิปที่เราเคยเคยพูดกันแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยขอเขาเขาทำงานเองนะครับแต่นี้นะก็คือจบแค่นี้วันนี้ผมจะมาเล่านะครับว่าเส้นทางการทำ YouTube แล้วก็กำลังใจในการทำของผมเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนปวชหนึ่งเทอมสองนะครับ ผมเนี่ยได้ทำ YouTube แล้วนะ ผมได้ทำ YouTube แต่ในพังงาเนี่ยเพื่อนๆจะมองผมว่ามึงทำอะไรติดเกมเล่นเกมอย่างงู้อย่างนี้นะครับ คือผมเนี่ยเล่นเกมเศรษฐี แล้วก็ผมก็เป็น เล่นเกมเล่นเลยนะ ตั้งแต่เล่นแล้วก็เข้าเคนแล้วก็แข่ง แล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็ขายรหัสไปเพราะว่าผมโดนโกง แล้วสุดท้ายผมก็ทำการ เป็นพ่อค้าขายนะเพราะเรารู้สึกว่าเราขายตั้งแต่ตอนนั้นบูมมาก นะครับ ผมขายประมาณหนึ่งปี รวมเล่นอ่ะประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับสำหรับเจ้าเกมเศรษฐีก็ทำรายได้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมบอกในตอนปีหนึ่งเนี่ย ผมไม่เคยคิดจะแต่งรถเลยนะครับ เพราะว่า พ่อผมเนี่ยจะให้ผมไปกับเพื่อนนะ คือผมเนี่ยไม่เคยคิดจะแต่งรถเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีวันหนึ่งผมได้รถแล้วก็ผมก็ขายของจากเกมเศรษฐีเนี่ยคือเราขายรหัสเป็นพ่อค้า เราก็ขายได้เยอะมากๆครับผมเพื่อนๆขายได้เป็นเงินก้อนหนึ่ง เราก็เริ่มทำการแต่งรถคันแรก แต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็พอมาจุดๆหนึ่งครับผมไปสนามครั้งแรกมั้งหรือว่าวิ่งทริปครั้งแรกเนี่ยวิ่งทริปครั้งแรกเออวิ่งทริปครั้งแรก ผมล้มแล้วก็เพื่อนๆผมเนี่ยบอกว่าพี่ปอนทำ YouTube เถอะเพราะว่าพี่เนี่ยมีคนติดตามจากเกมเศรษฐีแล้ว แต่ก็คือจากที่ผมรุ่งเรืองในเกมเศรษฐีนะครับพอผมมาทำรถเนี่ยผมพูดตรงๆครับเพื่อนๆตกอับครับ คือเราขายช่องเกมเศรษฐีไปแล้ว แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กับช่องรถ ตกอับเลยครับเพื่อนๆคือไม่มีคนดูไม่มีอะไรเลยครับ จนเราเริ่มรีวิวรถเรื่อยๆเริ่มรีวิวรถเรื่อยๆคือจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมจะลงแล้วผมจะดังหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เลยนะ ผมลงเพื่อว่าผมอยากดูในอนาคตนะครับผมนะว่าผมทำกับใคร ผมเคยมีเรื่องราวดีๆกับใคร และมันเคยเกิดความสุขกับใครบ้างอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีผลต่อเราในอนาคตนะครับ ที่ผมทำนะ และกำลังใจเนี่ยก็ประมาณนั้นครับผมคืออยากเจอคนมากขึ้น แต่ช่วงพีคเลยก็คือมันตกอับนะครับ มันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจะกินเลยนะครับ ช่วงนั้น แล้วก็มาจุดพีคอีกทีหนึ่งผมก็ขายช่องไป ไม่ทำอะไรเลยครับ ไม่ทำ YouTube ไม่ทำอะไรเลยตั้งใจเรียนครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ปวชสองนะครับ คือทำ YouTube ไม่ได้มันติดเรียนนะครับ ผมก็ขายไปแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการ สร้างช่องใหม่ครับผมหนึ่งอาทิตย์ก็คือเป็นช่องนี้แหละที่เพื่อนๆดูอยู่นะแล้วเราก็ลงคลิปแรกไปครับผมเป็นคลิปรีวิวรถเจ้าคันม่วงของเราตั้งแต่คันม่วงช่วงแรกๆเลยนะครับเราลงไปแล้วก็มีคนดูขึ้นมาก็เริ่มมีทยอยคนดูขึ้นมาแล้วเราก็เล่นด้านมืดด้านเทานะครับก็เรียกว่าได้ตังมาก้อนหนึ่งเป็นปึกแบบนี้เลยนะครับเมื่อก่อนนะแล้วเราก็เอามาลงทุนซื้อโซนิกเครื่องสองห้าศูนย์คันที่เราใช้อยู่นั่นแหละนะครับก็คือเราซื้อมาเป็นสภาพลายๆเลยแล้วก็ปั้นแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆจนมีช่วงที่ปั้นโซนิกเนี่ยมันบูมมากๆครับผมเป็นยอดวิวจากผู้ติดตาม sub ห้าหกร้อยนะครับขึ้นมา หกเจ็ดพัน แล้วก็เงียบไปนะครับแล้วก็ตอนที่มาอยู่กับโก๋นิวเนี่ยผู้ติดตามใน YouTube ผมประมาณหมื่น หมื่นห้า แล้วก็มาในช่วงอีก peak หนึ่งก็คือตอนที่มาปั้นน้องดีมนะครับคันนี้นะ peak มากครับผมผู้ติดตามขึ้นอย่างไวมากครับผมตอนนั้นผู้ติดตาม สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ แอท ลูซี่ เจ็ดแปดเก้า เว็บนี้เนี่ยมีเกมให้เลือกเยอะมากๆใครคอเกมใครสายเกมห้ามพลาดเลยครบจบที่ที่นี่ทีเดียวนะครับและเกมที่ผมจะมาแนะนำครับเพื่อนๆนี่เลยครับผมเกม Casey Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยครับผมว่าเล่นง่ายมากๆและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษอีกมากมายรอเพื่อนๆอยู่นะครับและใครมีปัญหาอะไรเนี่ยสอบถามแอดมินได้เลยครับเพื่อนๆแอดมินเขาพร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆอย่าลืม add ไปนะครับกับ แอท ลูซี่ เจ็ดแปดเก้า อย่าลืมเติม at นำหน้านะครับขึ้นมาผมมาดูอีกทีผมก็ไม่ได้สนใจผู้ติดตามเลยนะขึ้นมาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ครับผม คือใครอยากฟังประวัติน้องดีมเนี่ยผมเล่าให้ฟังได้นะครับประวัติที่มาของคำว่ารถดีมเชงรับแม่ไม้ลูกอ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่มาทั้งหมดนะครับใครอยากฟังก็คอมเมนต์มาได้นะผมบอกเลยว่ามันมีประวัติแต่ตอนนี้เนี่ยเราเอามาเป็นแบบนี้นะครับมันก็มีประวัติเหมือนกันว่าทำไมเราถึงจัดสีแดงแล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากดูจริงผมจะเล่าประวัติน้องดีมให้ฟังนะครับ และก็ผมจะไม่เล่าตอนที่ผมทำงานกับโก๋นิวนะแต่ตอนตอนดีมเนี้ยซื้อตอนที่ อยู่กับโก๋นิวนั่นแหละถ้าเพื่อนๆอยากฟังก็คอมเมนต์มา อ่ะพอทีนี้นะครับจุดเริ่มต้นของผมพีคอีกทีครับก็คือ ไม่ได้ทำงานกับโก๋นิวนะครับคือพอไม่ได้ทำงานกับโก๋นิวปุ๊บตังค์ผมเนี่ยไม่มีเก็บเลยนะครับคือผมบอกเลยผมไม่มีตังค์เก็บเลยครับเพื่อนๆผมก็ แล้วผมจะกลับบ้านแล้วพอทีนี้หมาผมอะโก๋นิวให้ตังค์มาสามพันจะกลับบ้านแล้วหมาผมมันป่วยไม่สบายผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเรื่องอะไรนะครับคือหมาผมเนี่ยจะตายใน สี่ห้า วันนั้นผมก็พาไปหาหมอครับหมดไปประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ขึ้นอะแต่ว่าไม่ถึง หกพัน นะครับผมก็โทรไปบอกพ่อผมว่าผมขอตังค์อีก สามพัน และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ขอตังค์พ่อผมเลยนะก็คือผมเอามา สามพัน นะครับหลังจากที่ได้จากโก๋นิวแล้วก็ขอพ่อผมมา สามพัน คือผมเหลือตังค์อยู่ห้าร้อยครับผมและคลิปที่ผมทำตอนที่ผมไม่มีตังค์เลยนะครับ ผมลงผมไม่ลงทุนอะไรสักบาทเลยผมทำคลิปที่มันไม่เสียตังค์ก็คือคลิปทดลองทดลองทดลองนะครับ จนผมก็มาถึงทุกวันนี้ ก็เรียกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูตั้งแต่ที่ผมออกมาเนี่ยรถผมก็ ไม่ใช่สภาพนี้โซนิกก็ไม่ใช่สภาพนั้นนะครับโซนิกตอนนี้เราก็ซื้อเพิ่มหลายๆอย่างแล้ว ก็ระยะเวลาก็ผ่านมาประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็เราก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากที่เรา ไม่มีอะไรเลย และจนเรามาถึงจุดนี้ แต่จุดนี้ก็ไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับ แต่เราถือว่า เราก็ดิ้นรนนะครับคือผมบอกเลยความจนเนี่ยมันสำคัญมากครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่เคยจนเราไม่เคยทำงานอะไร มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่มีความพยายามแบบนี้ ก็เพราะเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำก่อสร้างแล้ว ผมรู้สึกว่ามันได้วันละสามร้อยและผมรู้สึกว่ามันเหนื่อย คือจริงๆผมก็ไม่ใช่โรคหอบอะไรนะ แต่ผมทำแบบทำกับเพื่อนทำกับเพื่อนพ่อผมอะแล้วเขาหยุดงานได้นะครับ มันสบายเกินไปคือผมทำครึ่งวันผมก็มากลับบ้านแล้วเขาก็ไม่ไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผม เป็นเพื่อนพ่อนะเออก็คือทำได้สบาย ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับตังเก็บผมไม่มีเลย ผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถเป็นทำงานเก็บได้เราพูดตรงแต่เราไม่ได้ดูถูกอาชีพนั้นนะครับเพราะเราทำมาตั้งแต่ปวชหนึ่งปวชสองปวชสามผมทำตลอดเลยครับก่อสร้าง จนมาถึงทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากลงกับ YouTube เต็มตัว ผมก็เลยจริงจังกับมันนะครับ ความพยายามเท่านั้นครับเพื่อนๆเพื่อนๆถามกันว่าตัดต่อยังไงเนี่ยผมขอไม่บอก แต่ผมบอกเลยว่าความพยายามที่เราจะตัดคลิปแรกเท่านั้นนะครับ ที่เราจะมีคลิปต่อไปได้ ส่วนรถเนี่ยทำคลิปอะไรดีพี่ คือทำไปเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆแต่งรถเพื่อนๆไปเปลี่ยนขอบเพื่อนๆก็ถ่ายไปดิเออใครดูไม่ดูช่างมันเพื่อนๆถ่ายลงไปเลยครับ ประมาณนั้นนะที่ผมทำนะครับ และผมก็ทำคลิปทดลองทดลองตลอดจน มาถึงวันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จพูดกันตรงๆ แต่เราก็พอมีตังในการมาซื้อของเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ คือผมบอกเลยนะครับรายได้ YouTube ของผมตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็พออยู่ได้นะครับ จริงๆก็อยู่ไม่ได้เลยแต่ฝืนอยู่เอานะครับ เพราะว่าเอาตังค์เนี่ยมาทำคลิปให้เพื่อนๆหมดเหมือนได้จาก YouTube มา สี่ห้าพันอ่ะ ก็มาซื้อเฟรมอย่างนี้ครับเพื่อนๆ สองพันหกร้อย แล้วอ่ะหมดแล้ว เปลี่ยนขอบครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่รวมยางอีกหมดแล้วครับไอ้ ห้าพัน เงินเดือน YouTube อ่ะเราก็เน้นทำแบบคลิปที่มันไม่เสียตังค์เอานะครับ ส่วนเส้นทางสู่ความสำเร็จคือลงมือทำแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จผมมองว่า มันไม่มีอะไรที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราหยุดลงมือหรือว่าเราคิดว่าประสบความสำเร็จ เราประสบความสำเร็จแค่พันหนึ่งเราคิดว่าเยอะ แต่อีกคนหนึ่งเขาประสบความสำเร็จ สองพัน อีกคนหนึ่งหมื่นหนึ่งโอ้โหยังจนถึงหลักล้านล้านอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดดูครับว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไง มันยากมากนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำจุดพลิกๆแบบผมเลยเนี่ย คือไม่มีอะไรเลยครับผมเพื่อนๆไม่มีตังค์ไม่มีอะไร ต้องลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้มีวันนี้นะครับ เพื่อให้มีนะ แต่ยังไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆอยากฟังอะไรอีกก็เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟัง อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง อี พี นี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้สนุกแต่มันเป็นเรื่องที่เรื่องจริงนะครับว่า โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆครับผมกว่าจะมายืนในจุดแต่ละจุดเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ดังนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เน้นแบบว่าไลค์เยอะไลค์ในเฟซเยอะไลค์อะไรเยอะนะครับคือผมเน้นงานนะครับเพราะว่างานเนี่ยสามารถทำให้เรามีกินได้นะครับคือผมบอกเลยว่าเราต้องใช้ความดังให้คุ้มค่านะครับถ้าเราคิดว่าเราดังแต่เรายิงทรนงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันก็มันก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับของเราเองนะครับแต่ถ้าพ่อแม่รวยก็โอเคครับผมผมก็พอตัวแหละถ้าพูดกันตรงๆนะครับแต่ผมไม่อยากขอพ่อผมแล้วเพราะว่าผมก็ มีประวัติที่ติดการพนันหนักมากเหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังก็คอมเมนต์มาได้แต่ว่าถ้าผมเล่าไปเนี่ยคือพี่ผมรู้อะไรคนข้างบ้านอะไรรู้มันลำบากนะครับผมไม่ค่อยอยากเล่าแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จริงๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นสั้นๆแล้วกัน อี พี นี้นะครับใครอยากฟังต่อก็คอมเมนต์มาสำหรับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเพื่อนๆอยากฟังต่อใช่ไหมล่ะคอมเมนต์มานะครับ